เพื่อนเคยนั่งสมาธิจนใจมันเงียบสนิท เงียบจนไม่เหลือแม้แต่ความคิดหรือความรู้สึกใด ๆ เลยไหมครับ นี่คือจุดหนึ่งของการภาวนาที่ลึกมาก ใจเข้าสู่ความสงบเต็มที่ ไม่มีเสียงในใจ ไม่มีเรื่องราว ไม่มีเวลา เหลือเพียงความเงียบที่ไม่ต้องการอะไร อาการนี้พระอาจารย์บางท่านเรียกว่า จิตพัก หรือสมาธิลึกที่พาใจไปสู่ความโปร่ง เบา และสว่างในตัวเอง หลวงปู่ชาเคยเล่าว่า ความเงียบนี้แหละที่ทำให้เราเห็นตามจริงว่า ความคิดทั้งหลายไม่ใช่ของเรา มันเกิดแล้วก็ดับเอง ถ้าเราหลงตามเสียงคิดใจก็ฟุ้ง แต่ถ้าเราวางใจจะนิ่ง เงียบ และพร้อมสำหรับการเห็นความจริงของกายใจอย่างตรงไปตรงมา ความเงียบที่แท้จริงไม่ใช่แค่เสียงหาย แต่คือใจที่ไม่ถูกรบกวนด้วยกิเลส เป็นจุดเปลี่ยนจากสมาธิไปสู่วิปัสสนา ที่จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้อย่างชัดเจน เพื่อนล่ะ เคยสัมผัสความเงียบลึกๆ ที่ทำให้ใจโปร่งเบาจนไม่อยากพูดอะไรบ้างไหม มาเล่าสู่กันฟังครับ